สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามาอัปเดตผักหวานป่าที่จะเต็มสองปีอยู่ภายในเดือนสองเดือนนี้นะคะ ที่ห้าต้นที่ย่าพาไปคูนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยเขานะ บริเวณที่ดินเหนียวนะไม่ค่อยโต บริเวณนี้ก็ปลูกไว้เยอะอยู่นะคะ ประมาณเกือบๆจะสามสิบต้น แต่ก็เหลืออยู่ห้าต้นนี้นะคะ ย่าก็จะพามาดูเนี่ยต้นนี้คงคิดว่าสวยที่สุดแล้วนะคะนี่ช่วงระยะที่ผ่านมาเขาจะไม่ค่อยแตกยอดเลยนะคะ เพราะว่าน้ำอาจจะไม่ถึงเขานะ ก็เลยแคะแกนไปนะ ก็มีกิ่งก้านออกมาก็จะมีใบอยู่แค่นี้ แต่หลังจากที่คูนดินใส่ปุ๋ยแล้วเขาก็แตกยอดสำหรับต้นนี้นะคะ แตกยอดแล้ว ส่วนต้นนี้ที่ย่าเคยเอาให้ดูที่เขาเป็นโรคและจุดๆนะย่าก็ริดใบออกหมดนะ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นให้เขาแล้วนะ ก็รอว่าเขาจะแตกกิ่งกระโดงออกมาไหมนะคะ อันนี้เป็นต้นที่สอง แต่ลำต้นของเขายังสดอยู่นะคะ ย่าคิดว่าถ้าเขาได้น้ำแล้วนี่กิ่งกระโดงเขาก็คงจะแตกออกมานะ ส่วนกิ่งที่มีใบเป็นโรคเป็นจุดนั้น ย่าก็ริดออกหมดแล้ว เอาใบออกแต่กิ่งของเขาก็ยังสดอยู่นะคะ อันนี้ย่าต้องการให้เปรียบเทียบนะคะว่าสภาพดินตรงนี้เนี่ยจะเป็นดินเหนียวนะคะ แล้วก็ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยจะงามด้วยนะ ปลูกพืชอย่างอื่นก็ตายไปหมดแล้วนะ วันนี้ย่าก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าผักหวานในแต่ละพื้นที่นะในบริเวณสวนของย่าเป็นยังไงนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่สามนะคะ เพิ่งจะแตกยอดออกมานิดเดียวนะ แต่ว่าเราก็ใส่ปุ๋ยคูนดินเรียบร้อยแล้วนะ ก็รอดูต่อไปว่าเขาจะแตกกิ่งออกมาไหมนะคะสำหรับผักหวานป่านี่เป็นอะไรที่เข้าใจยากนะคะ แต่ถ้าบริเวณที่ดินอุดมสมบูรณ์น้ำพร้อม เขาก็จะปลูกง่ายนะคะ เหมือนกับบริเวณภาคกลางเนี่ยเขาปลูกง่าย ส่วนต้นนี้นะคะนี่เป็นต้นที่สี่นะคะเนี่ยต้นนี้ก็ค่อนข้างโตนะคะ แต่แตกยอดอยู่ข้างบน ยังไม่แตกกิ่งกระโดง เห็นไหมคะ ลำต้นของเขาแตกขึ้นมาสองลำต้นแล้ว แต่ก็ไม่เจริญเติบโตไปถึงไหน เราก็คงต้องรอดูต่อไปว่าเขาจะเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ย่าก็เอามาให้ชมอีกต้นหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นต้นที่ห้า สำหรับต้นที่ห้านี้นะคะ กิ่งเขาหักไปแล้วนะคะ นี่กิ่งเดิมเขา อันนี้เป็นกิ่งใหม่ที่เขาแตกขึ้นมาก็ สี่ห้าเดือนแล้วนะคะ ที่เขาแตกขึ้นมาใหม่นี้ก็โตประมาณนี้ก็คงต้องรอต่อไปนะสำหรับต้นนี้อาจจะโตเร็วหรือโตช้าก็ไม่แน่นะคะ อันนี้ เป็นต้นผักหวานป่าห้าต้นที่เหลือตายแล้วย่าก็พามาใส่ปุ๋ยให้นะคะ แล้วเขาก็เริ่มจะเจริญเติบโตแล้วนะ อันนี้ย่าเอามาให้ดูว่าต้นนี้เขาก็เขียวนะคะ ก็เขียวดี แต่ออกเหลืองๆหน่อยนึง อาจจะเป็นกับสายพันธุ์นะคะ ส่วนต้นนี้นะ ใบของเขาก็ยังแก่อยู่นะ ลำต้นของเขาก็คงจะแตกกิ่งกระโดงขึ้นมา เพราะว่าเขาจะสองปีแล้วนะคะ เนี่ยทั้งห้าต้นนี้จะเป็นผักหวานป่าเก่านะคะ ที่ย่าเหลือเหลือตายนะคะ อันนี้เหลือตายนะ วันนี้ย่าก็เลยเอามาให้ชมทั้งห้าต้นนะ วันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ